สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเลิกงานมาก็ มาหาทีมงานนะครับอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับวันนี้มาหา ปรมาจารย์ใหญ่ด้านกรงนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนาตอนเย็นๆครับหลังจาก เหนื่อยจากงานนะครับแต่ละวันนี่นะครับ ก็ ต้องออกมาหา ผ่อนคลายครับผมไม่ได้ไปต่อนกไม่ได้ไปฝึกนกนะครับอากาศทำท่าจะไม่ดีอยู่เลยครับพี่น้องครับ เหมือนจะแบบว่ามีฝนพอเราไม่ออกก็แดดอะไรประมาณนี้นะครับ พอเราจะออกก็ครึ้มมาอย่างเงี้ยมันก็เลย <laughs> ไม่อยากรีบครับเวลามันน้อยถ้าไม่แดดจริงๆก็ไม่กล้าออกต่อออกฝึกนกนั่นเอง นะครับวันนี้มาหาปรมาจารย์ ด้านกรงนะครับเห็นว่าไปเกี่ยวหญ้าอยู่ครับนู้นครับนู่น เห็นแต่ คนนะครับเดินอยู่ตรงนู้นนะครับผม นะครับ โอ๊ย <laughs> ให้รู้ว่าจะได้ยินด้วยครับ น่าจะเห็นอยู่หรอก หรือเปล่านะครับไกลมากครับนู้นเลยครับ เห็นว่าไปต่อนกมาด้วยนะเมื่อวานเนี่ยนะครับ ยายของ พ่ออูดเล่าให้ฟังว่าเห็นว่าหมานหนึ่งแต้มนะโอ้ไม่ธรรมดา นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ นะครับเดี๋ยวรอว่าจะยังไงแล้วก็กรงเป็นอย่างไรนะครับกรงมาอัปเดตกรงด้วย นะครับ ทำได้กี่ใบแล้วนะครับเพราะว่าพี่น้องเราก็ ต้องการอยู่ครับต้องการ พ่ออูดก็บอกผมว่าให้ทำเสร็จก่อนนะครับให้ทำเสร็จก่อนค่อย มาถ่ายทำนะครับมาให้กับพี่น้องเรานะครับพอได้ สัก 4-5 ใบได้เยอะๆแล้วค่อยมาถ่ายแล้วก็ค่อยแจกจ่ายกันไปนะครับสำหรับท่านใดสนใจเนาะโอเคครับเดี๋ยว รอปรมาจารย์นะครับนิดนึงครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูนกรอนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าจ๊าบนะครับเจ้าจ๊าบ พ่ออูดนะครับตั้งชื่อไว้ให้นะครับว่าเจ้าจ๊าบ นะครับเป็นนกผมที่ ผม เอามาให้แกนะครับช่วงนั้นก็ แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาครับพี่น้องครับนะครับก็เป็นธรรมดาน้ำจิตน้ำใจเนาะท่านเอานกให้ผม2ตัว รวมกับเจ้าคำแคนนะครับอีกตัวหนึ่งก็ <laughs> ตามสภาพกับอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เจ้าคำแคนที่ผม ทำคลิปให้พี่น้องดูนั้นก็ขึ้นก็อะไรนะครับผมก็เลยเอานกที่ พร้อมฝึกนะครับพร้อมไล่พร้อมต่อแล้วล่ะนะครับมาให้ก็คือตัวนี้นะครับ ท่านก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าจ๊าบนะครับผม ก็เห็นว่าได้เฉลยประมาณ 2-3 ตัวแล้วมั้งครับ นะท่านไม่ค่อยได้ออกต่อ แต่ไม่รู้ว่าที่ท่านได้เมื่อวานนี้ เป็นนกที่ เป็นนกตัวนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นนกตัวอื่นนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ก็ได้แค่เดาว่าท่านอาจจะเอาเจ้าจ๊าบนะครับ ออกต่อ นะครับ ก็เผื่อ เป็นบ่อเดียวกันกับเจ้าคำแคนนะครับพี่น้องครับ <laughs> นี่จะมาดูตัวครับพี่น้องครับ <laughs> จะมาแอบดูตัวครับ ถ้าเป็นบ่อ ต้นมะขามเนี่ยนะครับ ผมนะ ก็จะ เซิร์ฟสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ <laughs> นะถ้ามันใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปดูแค่ตัวนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวรอท่านนะกำลังมาว่าอย่างนั้นนะครับ ครับก็ กรงนะครับ มาดูกรงนะครับทีนี้นะครับ ก็พอดีลูกชายพ่ออูดนะครับ ออกมาให้พอดีนะครับนุ่นครับจะอ้วนอ้วนสวัสดีครับอ้วน
สวัสดีครับ
ครับ ตัวไหนนะต่อได้เมื่อวานนี่
จับครับ
ฮะ
จับ
เจ้าจับ
เจ้าจับ
โอ้โหมันได้กี่ตัวเลยนี่ได้กี่แต้มแล้วนี่เจ้าจับเอามาให้นี่
โอ้ มัน6-7 ตัว
ปีที่แล้วได้
ห้า
5 แต้ม ปีนี้
1 2 3
3 แต้มนะครับ ผมนี่แหละเจ้าจ๊าบนะครับ นกที่ผมเอามาให้ นะครับ เป็นไงนะเข้าวงในแล้วเป็นไงอ้วน
ออกนี้ยากครับ
แกไปแถวไหนพ่ออูดเมื่อวานนี่
ไปผู้ ไปห้วยแรงครับ
ตีนภู ครับโอ้โห
เนี่ย
นะครับเป็นนกภูไหนล่ะเฉลยมีไหม
นี่
นะไปดูครับ รอพ่ออูดก็คงจะค่ำครับพี่น้องครับ เพราะว่าท่านเอานกไปต่อด้วยครับพี่น้องครับนะก็เลยแบบอาจจะค่ำนะ โอ้นี่ใช่ไหมเฉลย
แม่น
เป็นนกสายภูพานนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าอยู่คนละจุด นะครับ เพราะว่า
เสียงกลาง
ฮะ
เสียงกลาง
เสียงกลาง นี่ครับ ตัวเล็กครับนกตัวนี้ นกภูก็เยอะอยู่แล้วครับ ผมบ้านผม แต่ว่าอยากจะได้บ่อต้นมะขามนะครับ นะ <laughs> ไม่ใช่ครับ เป็นนกสายภูโอ้ สนับปีกหนาดีเนาะเซียนเนาะ หนามากๆเลยพี่น้องครับ ตัวเล็กครับ
ไม่ได้กินง่ายบ่บุ
ฮะ กลัวมันไม่กินข้าว
เนี่ย ที่เป็นคุ้มป้อนมันอยู่ตัวเมื่อวาน
ฮะมีการป้อนอีกต่างหาก
เนี่ย
ครับ น่าจะนั่นอยู่ครับพี่น้องครับ น่าจะกินข้าวอยู่ ไม่กินข้าวนี่นก ซึมแล้วล่ะครับนี่ นะเริ่มซึมเริ่มอะไรแต่ว่าก็ให้สังเกตอุจจาระนะครับ นกนะถ้าเกิดมันไม่กินข้าวอุจจาระมันจะเขียวเลยครับพี่น้องครับ ซึ่งนกมันขาดอาหารนั่นเอง แต่ถ้าตอนนี้ก็ หาไม่เจอแล้วครับ แบบนี้ นะต้องใส่ถาดรองข้างล่าง นะครับถ้ามันเขียวๆเป็นก้อนเหนียวๆเขียวๆนี่ใช่เลยครับนกไม่ได้กินข้าว นะครับ นี่คือไม่แบบสังเกตแบบไม่จับนะครับถ้าจับก็จับดูตรงเหนียงครับเหนียงนกตรงที่เก็บอาหารนะครับเหมือนไก่นั่นแหละถ้ามันกิน ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ได้อ้วนนี่เทลงตรงนี้เลยนี่ครับตรง เนี่ย ชามตรงนี้นะครับ
มันนอนจีนอนอยู่นี่ เนี่ย
ครับโอเคครับ
ลง
นกสายภูนั่นเองนะครับโอ้โหนึกว่าเป็นบ่อดังนะครับบ่อต้นมะขาม เป็นไงต่อไป ได้ไปต่อบ่อต้นมะขามไหมเซียน
บ่ได้ไปโดนนะครับ
โอ
เขาตัดกรงไม้ออก
้ เขาตัดต้นไม้ออกหมดแล้ว
แม่น
แล้วต้นมะขามเหลือไหม
เหลือครับเหลือ
เหลืออยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวก็ไปเก็บใหม่ นะครับผมได้บ่อนั้นไป2ตัวก็ถือว่าผ่านทั้ง2ตัวแล้วก็อยู่นี่ก็เยอะอยู่นะอ้วนเนาะ
เยอะครับ
ครับเยอะแล้วก็เล่นได้ด้วยนะครับ
เพิ่งก็เอาบ่อนั่นนะไปหมู่ ต้นมะขาม
ครับครับ ก็ได้สลับกันตอนนี้นกที่ต่อได้ตอนนี้ก็คือเจ้ากั๊กใช่ไหมก็คือบ่อต้นมะขามกับ เจ้าจับ
ครับ
สลับกันนะตอนนี้ที่จับเฉลยให้นะครับ วันนี้ก็เอาไม่รู้เอาตัวไหนออกวันนี้เห็นว่านกใหม่ออกเหรอ
นก บ่อนั่นน่ะใบ ลุงโลดครับกับนก แอบนกไม้
เป็นนกใหม่
ครับบ่อต้นมะขามตัวนึง
ครับเห็นว่าจะไปนอนคืนด้วย โอ้โหอันนี้สูตรพ่ออูดนะครับนกใหม่ท่านจะต้องไปนอนคืนครับยังมีท่าน
มัน
นี้แหละครับพ่ออูด ที่ทำสูตรนี้อยู่ที่ไปนอนคืนเลยนะครับ
ทำ
ไปกี่คืนอ้วนตามที่ท่านไป
ขึ้นเดียว
คืนเดียว
คำบ่ได้คือบ่ต้องกลับ เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นใส่เพิ่นบ่ได้ใส่เสา
อ๋อปีนนะครับใช่ใช่ครับเพราะว่าสายปีนนี่ส่วนมากจะเขาเรียกว่า
แม่น
ใส่พะเนียดคือให้นกนอนในพะเนียดเลยครับพี่น้องครับ
เอาไปสองตัว
ฮะ
ไปสองตัว
ไป2ต่อวันนี้ครับผมก็จะมีพ่ออูดนี่แหละครับที่ท่านทำสูตรนี้อยู่สูตรนอนคืนแล้วก็จะมีพ่อบานที่ท่านทำกรง นะครับก็ทำสูตรนี้เหมือนกันที่ผมเห็นนะตอนนี้มีอยู่2คน นะครับมีอยู่2คนเท่านั้นแหละครับที่ ทำสูตรนี้อยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็นสายปีนนะครับทำนะครับสายพะเนียดที่แบบขึ้นต้นแต่ว่าถ้าเป็นสายพะเนียดใช้ไม้เศร้าคงไม่ค่อยทำนะครับผม <laughs> เอาโอเคยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะอูดก็คงจะ มาแล้วล่ะนะครับแต่ไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ได้นั่นแล้วนะครับ <laughs> ได้ดูได้อะไรแล้วนะครับแล้วก็กรงนะครับ ตอนนี้นะครับมีอยู่สองใบที่สำเร็จแล้วนะครับ ที่ ท่านทำไว้แล้วก็ขึ้นไว้อีกที่บ้านอีกกี่ใบ
สี่ครับ
อีก4ใช่ไหมอ้วนครับอีก4ใบนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะ ขึ้นนะครับเบอร์ไว้ให้ นะครับตรงนี้ นกเป็นไงแถวนี้คึกหรือยังอ้วนนกแถวนี้
ก็คึกอยู่ครับแต่มันบ่ค่อยสนใจนกต่อครับ
โอ้ครับ มันแบบเฉยๆ <laughs> ถ้าไม่ฟุกจริงๆนะครับผมก็ดูตัวแล้วเจ้าจ๊าบนะครับ ก็ท่านใดสนใจเนาะครับก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็คงจะเอาไว้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนท่านใดนะครับสนใจกรงก็ ค่อยติดต่อมาครับก็จะคล้ายๆกันนี่แหละครับผมนะท่านทำนะเหมือนที่ผมลงครั้งที่แล้วแล้วมานะครับเนาะสำเร็จไปแล้ว2เหลืออีก4นะครับอีก4เหลือใส่ก้นนะวะเนาะครับใส่ตรงตูดนะครับตูดกรงก็เสร็จแป๊บเดียวครับเสร็จแป๊บเดียว นะค่อย โทรถามกันแล้วกันนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องนี้เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับตัวแทนพ่ออูฐก็คือเจ้าอ้วนนะครับลูกชายพ่ออูฐพ่ออ้วนวานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหครับเซียนรุ่นเก่าครับผม ผัวขับนะครับเมีย ถือเศร้า โอ้ หาชมยากเหลือเกินนะครับผมโอ้สนับสนุนกันแบบนี้ไปด้วยกันได้ครับพี่น้องครับดูครับ <laughs> เดี๋ยวลืมปิดพระเนียดไว้แล้วว่านี่ไม่ใช่ออกก็เลย <laughs> ไม่ใช่หรอกพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้หมานหรือเปล่าวันนี้ไม่หมาน
โอ้ยไปเกี่ยวใหญ่งัว
อ่ะ ไหนเหล่าเห็นว่าเอาไปสองทำไมมาหนึ่งอ่ะ
ตัวหนึงเอาให้มัน
ฮะ
มันบ่เห่าปานใดให้มันนอนลงมันจังสิเห่าให้มันขึ้นสภาพเก่ามันกัน
โอ้
เพื่อนผู้ความ
เป็นไงนะพ่อศูนย์เป็นยังไงนะศูนย์มันทำไมต้องนอนทุ่งนา
มันบ่เห่าอยู่บ้านบ่เห่าปานใดก็ได้ให้มันนอนทงมันสิฟื้น สภาพมันขึ้นมาตัว
ครับผมโอ้โห ครับผม เห็นว่าหมานะเมื่อวานนี่
มันอยู่วัดนี่
เป็นพระเอกใช่ไหมวานนี่
เป็นพระเอก
วันนี้ล่ะ
วันนี้เป็น ดาวไล่นกผม
<laughs> วันนี้เป็นดาวร้าย
เอาไปอันเกี่ยวหญ้าแล้วเอาไปใส่
ครับ
นั่นมันบ่ได้ออกโดนแล้ว
โอ้ตัวไหนนี่ตัวไหนนี่
ลุงรถ
ลุงโรจน์
เปลี่ยนต้องใช้ตัวนี้
เพชรธงชัยโอ้เป็นนักร้องนะครับ ไม่ธรรมดา
เอาไปฟังเสียงเกี่ยวหญ้าฟังเสียงเถอะ
ได้เฉลยกี่ตัวนี่เจ้าลุงโรจน์นี่
มันก็ได้สองตัวเนอะมันนกหลายตัวซะแล้วพ่อก็ว่าใครได้เอาไป
โอ้ ตัวไหนนะจัดให้เมื่อวานตัวไหนเจ้าจ๊าบโอ้โหไม่ธรรมดาเจ้าจ๊าบนี่
จับ โอ้ย นกข้างๆมัน เข้ารอบแรงนี่เป็นสิบบ่โดดซื่อๆบ่ติงเข้าไปเถียง
ครับ
น้อยๆคำก็เลยว่ากันหนีตัว
อ๋อนกเข้าร่วมอยู่แต่ไม่กระโดด
แม่น
เข้ายืนถ้างั้น
เขาไป ตัวใดก็เขาไปง่อยคู่ใส่กันถือว่าติงใส่นกเขา
ครับผมครับผมโอ้โห นี่แหละ
ติงคิงบ่ได้เขาเลยได้เพิ่น
ครับ
น้อย
โอเคครับพี่น้องครับนี่แหละ นึกว่าจะมาไม่ทันกลัวค่ำก่อนครับพี่น้องครับนะสรุปว่ามาทันอยู่นะครับผม เนาะก็ตามนี้พ่อครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ